อยู่เดี๋ยวเรา จะมาทำการ ฮอปของกันสักหน่อยไม่มีอันโยนะ แต่เดี๋ยวเราจะทำอ่ะ ทำทวนนะผมเดี๋ยวใส่คลุมก่อน เพราะปกติเราทำของแม่งลืมใส่คลุมตลอด นะครับ อะไรเนี่ย ของมีค่าทิ้งทำไม สงสัยจะแหกเยอะ แหกเป็นเรื่องปกติครับ ติดเป็นเรื่องประหลาด นั่นไงเป็นไง โอ้โห35วิ35แทบไม่ติดเลย นี่ติดก่อนดิ อันนี้ล้มเหลวอีกแหละ ถือว่าเราฟาร์มมาได้ใช่ไหม เยี่ยม เยอะไปเยอะไป ติดไปครับ นี่ เอา เวล2ติดแล้ว เหลือที่บวกเหรอ ตีบวกตีบวก เนี่ยนะครับตีบวกเนี่ย ลง Windows ใหม่แล้วแบบ UK แม่ง มันเพี้ยนๆครับ มีอยู่255อ๋อ55 70ก้อน ไปแบบไม่มียันยูเลยโคตรเท่ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เสริมพลัง ปั๊บ บวก 2 เออ อันนี้เล้งด้วยเหรอ อุ้ย จบ ปุ๊บอ้าวยันนี้ใช้ไม่ได้ เดี๋ยว เราบวกแบบต้องบวกแบบใหม่ ปุ๊บ ปุ๊บ เดี๋ยวดิ จุ๊บ จุ๊บ เอ้ย บวก6อะยังได้หรือเปล่าเอาจริงๆบวก6ยันเดิมยังได้เปล่า จุ๊บ บ๊อบ ไม่ตึงพอ เหรอ ป๊อป เออว่ะบวก6บวก6ได้แล้ว บวก7ได้เปล่าจาน บวก6ตามฟูเลยไหมเนี่ย เออ เครียด เอา <laughs> ยันเลยไม่ได้ ยันมันต้องใส่ได้อีกแบบเดี๋ยวนะ เออชีวิต บวก6ได้แล้วจานเฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ลงยันนี้จาน เดี๋ยวนะ ยันยังเลยไม่ถูกเลยจาน นี่ไง บินไปเสียแหละโอ้ชีวิต บวก6อ่ะเออแบบมันยังรู้สึกว่าเออกูทำได้ แต่พอบวก7เออชิบหาย <laughs> เออ บินไปอีกแล้วครับ ไม่น่าเลยเห็นกันอยู่หลัดๆทีนี้ไม่มีมันไม่มีไงในตลาดมันหาไม่ได้อะ ในตลาดมันหาไม่ค่อยได้ของ150เต้าเลยดีนี่ เออเดี๋ยวค่อยว่ากัน